ยากไหมลุควันเนี้ย
หนูล็อกสตูไว้สี่ชั่วโมง
อ๋อโอเคน่าจะยากอยู่ทันทีที่ที่มันแข็งและใหญ่มากๆเข้าไปอ่ะฉันไม่ get feel เลยเว้ยในขณะที่เพื่อนมันรีวิวตั้งแต่เพื่อนโดนเย็ดตั้งแต่เด็กมันเสียวมากมึงเข้าไปกูแบบอ้า ทุกครั้งที่มันมีการเข้าออกอ่ะฉันสัมผัสได้คืออย่างเดียวคือมันเป็น feeling เดียวกับตอนที่ฉันขี้ตอนเช้า
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ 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 แต่งหน้าเล่าเรื่องนะคะทุกคน อุ๊ย เรามีแขกรับเชิญมาให้มันแต่งหน้า
แล้วก่อนนะแม่กูปิดทำไมวะชื่อกระจกกูอะ
ไม่รู้เขาไม่รู้
อ๋อคนไม่รู้คนไม่รู้
ค่ะทุกคน คือว่าวันนี้มีแขกรับเชิญมาให้มันแต่งหน้าให้นะคะทุกคนแต่งหน้าเล่าเรื่อง special พิเศษมากๆ เพราะว่าขอคิวไปแบบข้ามปีเลยคนนี้ คนนี้ อะไรเนี่ยมาจากกาแฟ บ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ยไอแพดอยู่กับแม่ควายเฮ้ยใครก็ไม่รู้ ให้ดูนมก่อน เธอปิดหน้าไว้ก่อน
อ๋อย
เอ้ย
อ๋อยมึงเสียวอ่ะ
พี่เอแคร์พี่เอ
เฮ้สวัสดีค่ะน้องฟ
สวัสูดีค่ะพี่เอแคร์
โอ้โหเราดิวคิวกันนานมากกว่าจะลงเอย
ก็พี่เอแคร์ทำงานทั้งปี
หล่อนก็ไม่ว่าไม่ใช่อะไรน้องฟุกงานเยอะ <laughs> เอาวันนี้เราสองคนจะมาแต่งหน้าลุคไหนคะ
อ่าลุคนี้ค่ะพี่เอแคร์เป็นลุคแฝดดูชุดก่อนพี่เอแคร์
อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนเป๊ะ ลุคแม่เสือสาว
อ่าเป็นแบบพี่น้อง
เออ
อุ้ยพี่เอแคร์โค
อุ้ยถ้าคนเรามันเป็น เออยากไหมลุควันเนี้ย
หนูล็อกสตูไว้สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อ๋อโอเคน่าจะยากอยู่
แล้วก็วันนี้จะถามพี่แคร์ว่าพี่แคร์จะเล่าเรื่องอะไร
เอาจริงๆพี่ยังไม่ได้เตรียมเรื่องมาถ้าหนูถามอะไรพี่ตอบได้หมด
ได้งั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอเต็มตัวแล้วก็เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันนะคะ มาพี่แคร์เริ่มเลยไหม
ได้เลยนี่เมื่อกี้แอบไปเตรียมตัวที่จะใส่วิกมาเหมือนบวช
วันนี้มีสปอนเซอร์ด้วยพี่แคร์
คืออุ้ย
ชีคอสเมติกค่ะ
ไม่เป็นสปอนเซอร์ให้ฉันเหรอ
ใช่
ฉันเป็นสปอนเซอร์ให้ฉัน
ให้พี่แคร์ขายหน่อยมันไม่ใช่สปอนเซอร์
ได้วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้รองพื้นของ She Cosmetics ค่ะเป็นสินค้าที่เหมาะสำหรับคนไทยต้องลองอย่างนี้เพราะ
มากไหม
มากอย่างเช่นตัวรองพื้นเนี่ยเป็นรองพื้นที่ medium to full coverage คือเราสามารถดูให้บางได้อย่างกับบางคนแบบชอบทารองพื้นบางๆหรือกับบางคนชอบรองพื้นที่มันหนาแบบปกปิดก็สามารถบิวไปถึงขั้นนั้นได้เช่นกัน
อยากปกปิด อ่า
และที่สำคัญตามด้วยการเซตด้วยแป้งของ She Cosmetics เนี่ยจะปังมากเพราะว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นก็จริงแต่เป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อบางเบา
อันดับหนึ่งไหม
อันดับหนึ่งไม่ใช่ของประเทศไทยของโลก
<laughs>
เห็นคุณสมบัติเวอร์ขนาดนี้นะแต่ว่าราคาอย่างเช่นรองพื้นเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบบาท
หรอ
อันนี้ราคายังไม่รวมโปรโมชั่นแล้วก็ตัวแป้งเองเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
สิบห้ากรัมเยอะมากเลยนะ
ใช่ก็ยังไม่รวมโปรโมชั่นช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยถ้าติดตามเพจหรือว่า IG ของ She Cosmetics เนี่ยจะเห็นว่าเราจะมีโปรโมชั่นคืนกำไรกับลูกค้าเยอะมาก
สิ้นปีนี้
สิ้นปีนี้เตรียมตัวไว้ก็คือเดือนนี้แหละเดือนสุดท้าย
เวอร์ไหมเวอร์ไหม
เวอร์แน่นอนตัวรองพื้นอ่ะจริงๆพี่ใส่เกินด้วยนะ
โอเค หรอ
จริงๆมันเขียนว่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะแต่ว่าพอเราใส่
อ่ะ
สามสิบมิลลิลิตร จริงเนี่ยมันไม่ไม่เต็มอะ
เราใส่ไปห้าสิบ
แล้วมันไม่สวย
เราใส่ไปห้าสิบ
ไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบแต่ว่าใส่เกินมานิดนึงคุณผู้ชมที่ดูแล้วก็ซื้อเนี่ยจะได้ปริมาณรองพื้นที่คุ้มแน่นอน
ขวดหนึ่งหนูใช้หมดไปสามสี่ห้าเดือนนะ
ไม่ปกติขวดหนึ่งพี่ออกแบบมาให้ขวดหนึ่งใช้ประมาณสิบปีเป็นรองพื้นทศวรรษ
เริ่มเลยพี่แกใช้เบอร์
ได้ค่ะ ศูนย์สองค่ะ
ฟุกใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ
อ่าซึ่งเดี๋ยววันนี้
ยังไงพี่แก
มันแต่งหน้าให้
ใช่ค่ะ
เห็น IG มานานอยากให้น้องแต่งหน้าให้มาก
มันแต่งนั้นไม่เก่งนะ
เฉลยขี้เกียจเพราะว่าช่วงเวลาที่อัดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเราอัดกันตอนตีสอง
เราจะกี่โมงให้ทาย
ประมาณเจ็ดโมงได้
เพราะหนูเคยถ่ายกับพี่ตูนนะถ่ายห้าทุ่ม
เออ
พี่ตูนกลับบ้านตีห้าครึ่ง
อ่าโอเคกูกลัวเป็นงั้นจัง ไม่อีดอกถ้าสมมติว่าถ่ายยันเช้าอะแล้วกูออกไปใส่บาตรลุคเนี้ย
อ่ะ เวอร์นะ
ไวเล่าอีกนะ
ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> โอเค
เกชอบ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมงงนะคะว่าตอนนี้น้องมันกำลังทำให้อะไรกับดิฉันนะคะเอาอย่างนี้ถ้าคลิปนี้เนี่ยคนกดไลค์ถึง สองหมื่น เดี๋ยวจะมาสอนการใส่วิกแบบฝรั่งสายฝอ
เฮ้ย
เอาไหมแล้วถ้าช่วงท้ายคลิปฉันพูดไม่ได้คือตอนนี้เลือดข้างมากนะคะ
ฟุกลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะขอคิดก่อนอยากให้พี่แกเล่าเรื่องอะไรเรื่องแฟนไหมว่าพี่แกชอบแบบโพสถึงแฟนสอนแบบว่าวิธีหาแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฉันเป็นคนชอบโพสหาแฟนแต่ฉันเป็นคนไม่มีแฟนเข้าใจไหมยุคนั้นน่ะ
เพราะว่า พี่ พี่ตูนอ่ะมาเล่าถึงเรื่องเพศตัวเองว่าแบบตัวเองเป็นไส้เดือนคบได้ทุกเพศ
ซึ่งฉันก็เป็นอย่างนั้นนะเว้ย
อ่ะ
ฉันสี่คนประกาศตัวแล้วว่าปีหน้าเราจะต้องจัดการกับพวกเก้งหัวโปกที่มันชอบหลอกผมยาว
อืม
คือฉันรู้สึกแล้วว่าตัวเองคืออะไรสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันมีอยู่ในสากลโลกเขาเรียกว่า
อ่า
queer queer
ก็ แอลจี บี ทีคิว
เออแอล จี บี ที คิว อี คิว ที่ว่านี่คือ queer
อืม
อย่าง queer อ่ะคือคือคนที่เขาเป็นได้หมดจริงๆอ่ะฉันสามารถลื่นไหลได้เลยนะ
อ่ะตอนนี้เรามาคุยถึงเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องเพศเออ
เออคือจะบอกว่าพี่เคยไปฟังคลิปหนึ่งมาอันแต่ว่าจำรายละเอียดที่ถูกต้องไม่ได้นะมันมันคือการจำแนกเพศน้องฟูคือหลายๆคนน่ะในยุคปัจจุบันเองหรือว่าในทุกยุคที่ผ่านมาก็จริงเนี่ยมันจะมีการจำแนกแค่ว่าคุณคือชายคุณคือหญิง
อ่ะ เอออ่ะ
ยิ่งยุคหลังมีความน่ารักขึ้นมาหน่อยคุณคือเก้งคุณคือกระเทยคุณคือทอมคุณคือเลสเบี้ยน
ใช่แล้วก็ยังแล้วก็ยังระบุอีกว่ากระเทยเขาคบผู้ชายไหมเกย์เขาคบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่คือในยุคนี้การเรียกเพศแบบนั้นนะมันน้อยเกินไปเขินน่ะมันน้อยอ่ะในยุคนี้มันมันควรจะมีหลายมิติเช่นน้องฟลุ๊คเป็นกระเทยแต่ชอบรสนิยมในการจะมีหนวดแบบผู้ชายและชอบมีเพศสัมพันธ์กับจิ๋มกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่าอ่าอ่า อืม อืม อ่า
มันคือเป็นเรื่องของมิติของเพศเว้ยตัวเอแคลร์เองเนี่ยเป็นคนที่โอเคอยู่หน้างานออกสาวได้อะไรได้วิกการเป็นกระเทยผมยาวได้อะไรได้แต่เบื้องหลังในขณะที่เรามีเซ็กส์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชอบในการเป็นรับทั้งทั้งที่รูปแบบรูปลักษณ์เราที่เราแสดงออกมันควรจะเป็นรับ
อ่า อ่า เพราะมันมันอยู่ปลูกฝังมาแล้วว่าแบบนี้คือรับ
เอ อใช่ดังนั้นเนี่ยมันในยุคใหม่เนี่ยมันเป็นยุคที่แบบว่ามันมันต้องเปิดให้มากขึ้นอ่ะอยากให้ทุกคนคิดว่ามันไม่แปลกล่าสุดเพิ่งฟังข้อมูลหนึ่งมาเขาบอกว่ามีผลวิจัยเกิดขึ้น
ว่า
ความคิดเกี่ยวกับเพศเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกเจ็ดเดือนหมายถึงว่าร่างกายมันจะเปลี่ยนของมันเองในระบบสมองเช่นทุกวันนี้ปัญญาน้องมั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้ข้าพเจ้าเป็นรับแต่อีกเจ็ดเดือนข้างหน้าหนูอาจจะแบบมีวันนึงแบบอยากพลิกตูดอีมันว่ะมันเป็นแค่ความคิดซึ่งความคิดเหล่านี้มันจะมาทุกเจ็ดเดือนซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติมันแล้วแต่ว่าใครจะดำเนินต่อหรือไม่ดำเนินต่อ
จริงเหรอ หรือใครจะไม่มีความคิดนี้ก็ได้เหมือนกันหรอหรือว่า
ก็ก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่อะตามผลวิจัยอะมันมีมันมีอยู่จริงซึ่งถามว่าฉันอะไม่ต้องเจ็ดเดือนแหละทุกสามวันกูก็เปลี่ยนได้ไปเรื่อยอะตอนเนี้ยเพราะเป็นคนขี้เงียน
อ๋อแต่ผลวิจัยว่ามีอ่า หนูเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะ
ว่า
ว่าแบบไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราเป็นเพศอะไรอะ
เออมันไม่ต้องเป็นอืม
แบบอย่างหนูอะหนูแต่งหญิงแต่หนูมีหนวดเงี้ย
อืม
แล้วคนก็จะมาถามว่าเป็นเพศอะไรเงี้ยเขาบอกคนพวกนี้คือการละเมิดสิทธิ์เราด้วย
อืม ละเมิดสิทธิ์ไม่ไหว
หนูรู้สึกว่าหนูอายด้วยนะบางทีอะต่อให้เราแบบเราจะเป็นคนมั่นใจแต่แบบเราก็รู้สึกว่าเราอายกันที่มันมาถามเราเป็นเพศอะไรต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม ในฐานะที่แบบว่าเราจะโดนคำถามเกี่ยวกับเพศเยอะคือจะเป็นอะไรก็เป็นเป็นผู้หญิงมึงอะเข้าใจปะจะอะไรก็เป็นก็ไม่ต้องมานั่งแบ่งกันหรอกมันต้องอยู่ในจุดที่เราไม่ต้องมาเรียกร้องแล้วว่าว่าใครจะเป็นตุ๊ดใครอีดอก
อืม เออ เออจะเป็นอะไรก็เป็นใช่ป่ะ
เชื่อมาในสังคมอ่ะมันปวดหัวเรื่องกับการที่แบบว่ากระเทยแต่งงานได้ไม่ได้สินสมรสเป็นยังไงอันนี้อันนี้เริ่มปวดหัวกันอยู่แล้วการที่เราเป็นเราอ่ะมันสนุกสุดแล้วปวดหัวแบ่งไหมอ่ะหาข้าวกินดีแบ่งนั่งแบ่งกันอยู่ได้
เออเออเออ เออ ก็คือ ไม่ต้องจำกัดดีกว่า
ไม่ต้องจำกัดเอางี้ถ้าในอีกกี่ปีข้างหน้าก็แล้วแต่นะถ้ายังไม่มีคำจำกัดความทางเพศทางเลือกใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยก็ช่วยกัน acting ได้ไหมในสังคมอ่ะเช่นเป็นเกย์แล้วอยู่เห็นไปจีบผู้หญิงยื่นดอกไม้ให้ใจมันงงก็จึงก็
ว่า
acting ไปเหอะช่วยกันหน่อยละกัน act act ไปก่อนนะว้าว
เออเออเออ เขินอะไร
เออก็ทำทำมันดีใจไปหน่อยละกัน <laughs> บอกว่าขี้เกียจมานั่งให้นิยามแล้วว่าเพศใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกเนี่ยมันคือเพศอะไรอ่ะหรือว่ามันต้องแบบนิยามคำใหม่ขึ้นมาสักคำหนึ่งวะให้เข้าใจแล้วว่าเขาเป็นเพศอย่างนี้เช่นเป็นเพศอะไรก็ตอบไปเลยเพศหมอยอาจจะมดชื่อหมอยอ่ะปีหน้าอาจจะหรือว่าคำว่าโคกเงี้ยเป็นเพศอะไรเพศเพศโคกเงี้ยนึกออกว่าคิดสักคำหนึ่งอ่ะ
เออเออเออ เออ อืม เออ เราจะตอบเขาว่าเราเป็นอะไรอะฮะไม่เวลาพูดต้องพูดเวลาแต่งจะไม่เอามาในคลิปควายควายควาย
แต่งด้วยเธอ
นั่นนะพี่แค่มันแห้งอะ
อืมก็คงไม่แต่งอ่ะ
เออเออ อยากรู้ว่าแบบทำไมพี่แคร์ถึงเป็นลุค
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ก็อยากรู้ไง
ไม่ได้เสริมให้ความรู้ละกันแต่อยากจะเล่าว่าทำไมคิดว่าตัวเองเป็นลุค
อ่ะ อ่ะ
คือสมัยก่อนนะเอาเริ่มจากสมัยก่อนนู้นเลยฉันเป็นเด็กเนิร์ดหล่อนฉันเรียบร้อยมากแล้วก็ถุงเท้ายาวถึงเข่าเกือบเข่าอ่ะยันม หกแล้วก็ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์พอในช่วงที่มหาลัยก็เริ่มที่จะฝึกมีก็
ฝึกมี
ก็เริ่มจะฝึกมี
มีอะใครอะฝึกมี
ก็โน่นนี่นั่นเงี้ย
ตอนแล้วตอนนั้นฝึกมีเราเป็นลุคแล้วใช่ไหมพี่แคร์
เราออกสาวอะคนออกสาวมาต้องคิดว่าตัวเองเป็นรับก่อน
เออ
ขอย้อนกลับไปช่วงตั้งแต่วัยเด็กฉันเป็นคนอาบน้ำตอนเช้าอะนานมากที่เรียกว่านานไม่ใช่เลยนะคุกเสื้อป้าพี่เป็นคนขี้แบบไม่เคยต่ำกว่าสามสิบนาทีจนถึงปัจจุบันนี้ฉันขี้นานเป็นชั่วโมงเพราะฉันรักการขี้มากเพราะฉันรู้ตัวเองเว้ยฉันชอบขี้ไม่ว่าจะเป็นวันที่ขี้แข็งขี้เหลวขี้สุขภาพดีขี้ลอยน้ำขี้สีเหลืองทองฉันรักการขี้ที่สุดย้อนกลับมาตอนโตที่เราเริ่มมีเพศสัมพันธ์ทันทีที่ควยที่มันแข็งและใหญ่มากๆเข้าไปอ่ะฉันไม่
เออ เออเออ
get feel เลยเว้ยในขณะที่เพื่อนมันรีวิวตั้งแต่เพื่อนโดนเย็ดตั้งแต่เด็กมันเสียวมากมึงเข้าไปกูแบบอ้าวในระหว่างทางอ่ะฉันนึกภาพตลอดเวลาวิไหนเสียวเนี่ยต้องจับเวลาหน่อยวิไหนเสียวเนี่ยบอกหน่อยบอกกูหน่อยว่าตรงไหนเสียวมึงแกล้งพูดได้สามสองหนึ่งอาจจะเสียวนะอย่างเงี้ยบอกกูหน่อยไม่มีเพราะทุกครั้งที่มันมีการเข้าออกอ่ะฉันสัมผัสได้คืออย่างเดียวคือมันเป็น
เออ เออเออ
feeling เดียวกับตอนที่ฉันขี้ตอนเช้านึกออกปะ
เออ
เรารู้สึกว่าอ้าวนี่เสียวเหรอ มันคือขี้นี่มันเหมือนตอนขี้ตอนเช้าอะต่อให้ต่อให้เราไม่ได้มีขี้ไหลก็ตามอะเพราะเราทำแท้งอย่างดีถูกไหมล่ะ
อ่า
แต่มันก็มีความรู้สึกในใจว่านี่คือการขี้ซึ่งการขี้อะมันคือสิ่งที่ฉันรักดังนั้นถ้าฉันจะต้องโดนเยแล้วมันเป็นความรู้สึกเงี้ยไม่เสพมันไม่ถึงใจอะเข้าใจความหมายไหมก็เลย turn ละทีนี้ลองมาเป็นลุคดูอ้าวตอบโจทย์นี่ซึ่งถามว่าก็ไม่ได้อยากลุกเพราะหนึ่งเราก็เริ่มอ้วนแล้วตอนเข้าขึ้นปีหนึ่งปีสองอะ
แต่พอเป็นลูกกระเสียวใช่ไหม
เออพอเริ่มอ้วนปุ๊บแล้วก็ไม่ได้มีแรงจะแบบไปโยกใครขนาดนั้นน่ะนึกออกไหมถ้าถามใจลึกๆของดิฉันนะคะอยากเป็นลุคที่บอยไหมเหมือนเกย์ที่เขาเป็นกันน่ะ
ก็ต้องอยาก
ก็อยากแต่ด้วยความที่ฮอร์โมนเราเป็นแบบนี้นึกภาพสามสองหนึ่งถ้าวันหนึ่งจือปากดังขึ้นมานะต้องตัดภาพนะสวัสดีครับวันนี้นะครับเอแคร์สดถ้ากูเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มอะ
ได้นะคนดูห้าล้านเนี่ย เรื่องผู้ชาย
ซึ่งอันเนี้ยเอแคร์เชื่อว่านะคนที่ออกสาวเหมือนกันจะจะรู้สึกเหมือนกัน
อ่า
ว่าการออกสาวมันสนุกยิ่งการออกสาวที่เสพสายฝอเยอะๆอย่างกูมันสนุกมากคุณผู้ชมค่ะเช่น
มันมีอะไรให้ทำเนาะ
การพูดเนี่ยเงาหน้าอย่างเงี้ยเก้งบอยไม่มีนะใครมาพูดเงาหน้าเนี้ย
แต่ในผู้ชายปุ๊บต้องเป็น
สวัสดีครับ
อยากคิ้วอยากคิ้วอะไรภาษาปุ๊บ
แกคุณผู้ชมค่ะมันได้มันได้ทำไหลเงาหน้า
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันคือเวที่เราชอบที่สุด
อ่า แล้วแล้วก็ถามว่าที่เราเป็นมันผิดไหมล่ะ
มันไม่ผิดน้องฟุกได้ดูซีรีส์เรื่องไอ้นี่ปะโอเอ๋วที่กำลังดังในยุคที่ผ่านมาอ่ะ
ชอบมากชอบที่สุดตอบโจทย์
ฉัน มันมีฉากหนึ่งที่พี่เลี้ยงที่อาโกอ่ะพูดกับน้องมึงชอบใครก็ได้มานานแล้วเว้ยประโยคเนี้ย
ที่สุด
มึงชอบใครก็ได้มาตั้งนานแล้ว
กูร้องไห้เลยตอนนั้นน่ะไห้ไม่ไหว
หนู หนูเลยย้อนกลับไปถึงหนูเพราะว่าเพราะว่าพ่อหนูเป็นทหารไง
เออ
บอกว่าหนูเลยคิดว่าแบบการที่หนูจะชอบใครอ่ะต้องถาม
ต้อง depends on family
เออครอบครัวก่อนไหมเพื่อนก่อนไหมแต่จริงๆแล้วเราชอบใครก็ได้มาตั้งนานแล้ว
อืม มาตั้งนานแล
ตั้งแต่เกิด้แล้วอ่ะ
วใช่แล้วโกหล่อขนาดนั้นน่ะเสียวแต่ว่าอย่างเราสองคนโชคดีอย่างหนึ่งที่พ่อแม่รับได้มีน้องๆเพื่อนๆน่ะทักมาปรึกษาเยอะมากว่าที่บ้านยังไม่รู้ทำยังไง
ของหนูยากเหมือนกันนะพูดตรงๆอ่ะหนูกับมันเนี่ยต้องพูดตรงว่ามีปัญหาครอบครัวมากยันถึงปัจจุบัน
จริงเหรอ จริงปะเนี่ย
ยันตอนนี้
ยังไงเนี่ยเล่าสิ
เล่าไม่ได้
อ้าว ไอ้แค่ไม่รู้คำตอบนะว่าต้องทำยังไงแต่ฉันจะแชร์สิ่งที่ฉันทำในปัจจุบันว่าที่ผ่านมาฉันทำยังไงฉันเลือกที่จะชอบแบบไหนก็โตมาเป็นแบบนั้นไปเลยไม่ต้องนั่งตอบคำถามพ่อแม่แล้วว่าชอบแบบไหนอย่างวันหนึ่งอ่ะนึกขึ้นมาอยากจะเขียนคิ้วก็เขียนนึกขึ้นมาอยากจะทำอะไรก็ทำซึ่งแล้วแม่ฉันก็งงเด็กคนนึงเอาผ้าเลื่อมมาขึงเป็นฉากก็นั่งถ่ายคลิปแต่งหน้าออกสาวทั้งที่แบบว่าอ้าวลูกก็ไม่เห็นเคยมานั่งบอกแล้วกูเป็นลูกเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
เอออยู่ก็บอกแบบนี้เลย
เออ
เหมือนกันแม่หนูรู้ว่าหนูเป็นก็คือวันที่หนูเอามันมานอนบ้านเลยวันแรก
เออฉันมีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่อะเขารู้ว่ามึงเป็นอะไรอะ
แต่เขา
ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้
แต่ของหนู ยังไงพี่อาคาเตตาเราก็แบบไปครึ่งทางแล้วใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะคลิปนี้ประมาณนี้เนาะแต่แล้วแต่ไหนผ่านไปครึ่งชั่วโมง
อืม ไม่ชั่วโมงค่ะสี่ชั่วโมงแล้วค่ะตอนเนี้ยกูงงมากจริงๆกูแต่งยี่สิบนาทีกูเสร็จเลย
ตอนดีลกันก็คืออีฟุกลุกเนี้ยหรอยี่สิบนาทีพอ
ได้ยินชื่อเสียงน้องฟลุ๊คทำการแต่งหน้านานเราก็เลยบอกว่าฟลุ๊คงั้นเราเอาง่ายๆซึ่งโลกนี้ที่เราที่เราออกแบบกันมาคืออยากได้แค่สองสีส้มน้ำตาล
ว่า
cut crease หน่อยแล้วก็ใช้ทองตรงกลางเออแล้วพออยู่ตรงนี้สี่ชั่วโมงแล้วค่ะ
เหลือง
กูบอกเลย
คนต่อไปคือพี่มิก
มึงเตรียมตัวโดนด่าค่ะพี่มิกมึงรู้ปะคือกูว่ากูเป็นคนแต่งหน้าไวแล้วแต่พี่มิกคือแต่งหน้าไวกว่าแปดล้านเท่านั่งพร้อมกันนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดปุ่มปุ๊บแต่งหน้าพร้อมกันทุกคนลองพื้นหันไปทีพี่มิกฉีดสเปรย์แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาแต่งไวมาก
อ่ะยังไงพี่แคร์
แอบไปใส่วิกมันนิดนึงแหละซ้อมๆก่อน
นิดดิ ไม่ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจมากที่แบบได้คุยกับพี่แคร์แล้วก็เรื่องต่างๆที่พี่แคร์เล่าต่างๆแบบมันมันแบบหรือว่าทำให้หลายๆคนได้แบบปรับใช้หรือได้คิดอะไรต่างๆ
อืม โอ้ยจริงเหรอ
จริงรวมถึงหนูด้วยหลายๆอย่างแบบรักใครก็ได้ตั้งนานแล้วอะ
โอ้ยอันนั้นคือที่สุดของ
ที่สุดป่ะคำนี้
topic วันนี้
เดี๋ยวไงจะขอไปแบบแต่งองค์ทรงเครื่องอ่าแล้วมาดูกันว่าลุควันนี้ออกมาจะเป็นไงแล้วก็รอดูรูปด้วย
finish look ให้เสร็จ ได้ค่ะ
รูปต้องวางมากๆโอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนพี่แคร์
ยังไงน้องฟลุ๊ค
finish look แล้วค่ะ
finish แล้วค่ะทุกคน
เป็นไงบ้างพี่แคร์ชอบไหม
ชอบนะเพราะว่าปกติไอ้แคร์ไม่ค่อยเขียนคิ้วทรงลายแบบนี้
เออ
จะไม่ค่อยเขียนคิ้วทรงโก่งเพราะว่า
พี่แคร์ปัดตลอด
ใช่ต่อให้จะแต่งหน้าแบบบล็อกตาลาตินบล็อกตาสายฝอขนาดไหนแต่คิ้วที่แคร์จะเขียนคือคิ้วตรงซะส่วนใหญ่แต่พอวันนี้ลองมาเขียนคิ้วโก่งโดยน้องมันก็คือแบบหน้าก็ดูแบบดู
อ่า
fierce ไปอีกแบบ
มากขึ้นโอเคก็อันนี้คือลุคของเราทั้งคู่นะเป็นลุคพี่สาวน้องสาวเสืออะไรวะพี่น้องครอบครัวเสือละกัน
แม่นางเสือสาว
อ่าใดๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้
ค่ะ
ที่เราคุยหรือตั้ง topic กันมาก็หวังว่าจะตอบโจทย์คนวัยมัน
อืมที่สำคัญก็เป็นความคิดส่วนบุคคลของเราสองคนแหละเนาะก็ใครคิดเห็นตรงกันหรือว่าไม่ตรงกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้
ใช่ อืมได้
นะคะ
อ่ะพี่แค่ที่ผิวเราสวยขนาดนี้เพราะว่าอะไร
เริ่มจากการไอแคร์ใช้รองรองพื้นของ She Cosmetics ค่ะเบอร์ศูนย์สองแล้วก็ตามด้วยแป้งเซ็ตนะคะแต่แคร์ใช้ที่แรกใช้แป้งเบอร์ศูนย์สามก่อน
อืม
แล้วก็มาลงไฮไลท์กลางตาด้วยแป้งเบอร์ศูนย์สองค่ะแล้วก็ที่สำคัญปากเห็นไหมสีเราสองคน
ชีเบอร์สี่เท่านั้น
เหมือนกันเลยแต่ว่าเห็นไหมเบอร์เดียวกันก็จริงแต่ว่าพอทามาในลักษณะของไอแคร์เป็นคนผิวขาวพอทาเบอร์สี่ปุ๊บก็จะได้สีนี้ส่วนน้องฟลุ๊คเป็นคนผิวเข้มทาเบอร์สี่มาก็ได้สีนูดกว่าเห็นปะมันจะต่างกันมากเลยใครสนใจที่จะซื้อ
อืม
She Cosmetics ของเอแคลร์นะคะก็สั่งซื้อได้ที่
อืม
ไลน์ at She Cosmetics ค่ะ
แล้วที่ไหนอีกพี่แคร์
แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายมี EVEANDBOY โอ้โหมีบิวเทรียม
อืม ทุกที่
ทั่วเยอะแยะไปหมดเลยเคาน์เตอร์ซีก็มี
ถูกและดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆเฮ้ยคำเมื่อกี้ว่าไงนะ
อะไร
คำเมื่อกี้ว่ายังไง
วันนี้มาปิดคลิปแบบเซ็กซี่บ้างน้องฟลุ๊ค
ได้พี่
อ่ะเริ่ม
เอาเอาแต่เอาเป็นคำคำหนูนะ
ได้
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ถ้าชอบคลิปนี้มากๆอย่าลืมกด subscribe
ถ้าชอบคลิปนี้มากๆเนี่ย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้มากถึงมากที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ถ้าชอบคลิปนี้ มากถึงมากที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องฟลุ๊คด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องฟลุ๊คด้วยนะคะ
แล้วก็พี่เอแคร์ด้วย
แล้วก็น้องเอแคลร์ด้วยค่ะ